แต่ไม่รู้การันตีได้เงินป่ะนะ
อย่าเลย
เอาอยู่
เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์เอา เพราะงั้นมันเปราะบาง โอ้เป็นพิเมติกล้วนมานัดเกม
บูมบอท โอ้ ไซเบอร์บอลไปแล้วกัน โอ้โหอันนี้มามา
ถ้าไม่มาก็แผนเดิม
เหมาบอดเหมาบอด
พิสแมติกไปลาย
เฮ้ย
ไม่ต้องไป
ของกูมีสุ่มด้วยอ่ะอ๋อ
ไม่เป็นไรผลลัพธ์มันไปสุ่ม
เอาเอ็มเบลม ย่าน่าสุ่มนะเนี่ย
พิสแมติกไปลายไป
อุ้ยอันนี้มาว้าวไปเลยเพื่อน ไปเลย
เล่นบัวทองเลยเหรอ
โอ้ยใส่กาลิโอดีกว่าว่ะโอ้กาลิโอตัวสามบาทใส่ได้จัง
โอ้เจอพี่กิตเลย ยาเมเต
อันนี้กูน่าชนะว่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ว่าละ
ตัวมันแรงอ่ะอันนี้มาตัวมันแรง ยิงเอื้อโหดู
โอ้โหเกือบตาย
แรงจัดจัด
ผมเปิดคอมแล้วจ้า
เฮ้ยห้า ขึ้นห้าเลย แทงที่ดีที่สุดของมันคือเลีโอน่านะ
ไม่เป็นไรนี่ถือของไปก่อนแล้วกัน
สี่ดาวสี่ดาวให้มันถือของไปก่อน
แต่สตรีทเดมอนนี่แม่งเหมือน รีเบลเลย สีสันชุดชาติ
แต่มันมีความต่างกันนะ อืม อืมไอ้คนเถอะว่ะ ฮะเดซรีเหรอ อ๋อ
คนไหนวะ
ไอที่หนึ่ง
อ๋อ
มันเอานั่นมา เอา เอาเปิดเปิดเปิดสี่มาเปิดตัวสี่ดาวแล้วมา แรงแรงแรง
เฮ้ยนี่มา อยู่ ไม่มีใครเอาล้อเกาะเออแค่เกาะ
ฉันจะหยิบ
เอาแล้วเอาเลยเอาเลย
ไม่ขอด้วย งั้นเดี๋ยวไปนั้นแล้วกันเดี๋ยวเอาหมาก็ได้
เอาตามลำดับก็ได้ถ้าเออได้ก่อนก็เอา
ไม่เป็นไร มันน่าไหนแม่มันไม่ใครแย่งนัดเนี่ย
ไม่รู้เอามันไป เนื่อง
เล่นเวทไปเลย
ลองตามเอิร์ธก่อนนะเพราะไม่รู้ แต่ถ้าไปดูมันก็เหมือนมันกลางๆวะมันมันเหมือนเรื่องอะไรก็ได้วะ
ใช่เลือกอะไรก็ได้แต่
เอาเท่าที่อ่านอ่าน
แต่บางทีบางอันมันมีผลนะ มา
มันขึ้นอยู่กับตัว damage เราปะ
โห
เฮ้ยอันนี้ดีทลายหลังเลย แทงหลังหายเลยนะ
แทงหลังหาย เอาย่ามาเล่นยากอ่ะ
เฮ้ยอันที่หนึ่ง เฮ้ยอันนี้มา
นั่นคือโกลเด้นออกไปไหนหมด
โอ้โหอันนี้มันได้อันนี้ว่าว่า
อะไร อ๋อตาจิมินี่
อะไรนะ
แรงแรงแรง
เล่นได้กว้างมาก
โคตรกว้างอ่ะ เรามีสติและเกมเปลี่ยนอยู่นะ
อีลิ้นมากกับสตินะเล่นมาก
น่าน่ามาดูแก้วกันดีกว่าว่าจะได้อะไร มามาดูลูกแก้วปะคิดว่าได้อะไร
ไหน
เนี่ยลูกแก้ว
อุ้ย
ลูกแก้วปิงค
โอ้ว้าวสองอัน
ู item item เกลือปะ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ ได้อยู่
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โหเพิ่งเห็นข้างหลังอื้อหือของแน่นเหมือนกันนะพี่กิต
แน่นเลยล่ะ สายเวท ออกการเวทผมก็แพ้ได้ เที่ยงคืน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ที่สวนสายใจ
เล่นแบบไม่เครียด
เอ้าเกมเด้งวะเฮ้ยเรื่องเว้นอยู่เลยเกมเด้งเฉย
ราคา execution
จุกจุกเกมก็เด้งอะไร เก็แย่
ดาบโคตรเยอะ
เนี่ยได้ตัวยิงมาด้วยพอดีเลย ใส่ โชว์ ชูจีนหนึ่งอัน กระดาษคีหนึ่งอัน
ตีแรง โอ้โหแรงเกิน ฉันแค่จนเลยแหละ
ไม่ไหวอ่ะต้อง
ท้ออยู่
ใส่ของหมดตัวแล้วเพื่อน
เอาหมวกดาบมาแล้ว
เอ้าแล้วกูเอาเวนลงเหรอเอาเชี่ยแล้วกู กูนึกว่าเป็นไซย่าโอ้โหจบละ
ได้อยู่ได้อยู่ ถอดของได้นี่
สองเฮ้ยถ้าเป็นสองดาวสองบาท กับสี่แบบเป็นยังไง
พี่วูด
เฮ้ยที่หนึ่งเฮ้ยที่สองนี่หว่าเออยังไหวนี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่ ยังพอทูไถกันไม่ได้
เฮ้ยมาอีกแล้ว กูโดนแน่นอนแม่งอยู่กับดาบด้วย
ไม่เอา ไม่เอาได้
ต้องเอาตัวอื่น
นั่นเนี่ย ไม่เอาไหว
เหลือดาบหนึ่งเล่มเนี่ย
ขอได้ป่ะนะ
อะไรเอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ทันหรอก ขอช้าปะ เออ คุณขอวิ่งมา
เปลี่ยนโยมี่ก็ได้นี่หว่า โอ้โหแรงแรงโอ้โหบอร์ดกูแข็งโป๊ก
แรงเกิน
เฮ้ย แรงน่าจะขึ้นเลยป่ะทีเดียว
ขึ้นขึ้นขึ้น เรื่องแปดแล้ว
เฮ้ยหมอนี่มันเอาไอเทมแสงมา
อยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เจ๊ว่าของแรง
อ่าเลย มี แปดเก้าไม่ได้ว่ะขาดหนึ่งตัว
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกที่ไหนเหรอ ใจร้ายจังอะ ออกมาหน่อย นัดเลย ไม่แต่แพ้อยู่ดิ ยับ ตายละแข่ง
อ้าว
น่าจะแข่งแข่ง top สี่แหละ
โอ้ยทำอะไรกันเนี่ย
TFT ครับผม
เล่นกรีบ
เออ
แชมเปี้ยนของคนที่สวมใส่ไอเทมจะได้รับว้าวเฮ้ยโอ้โห
ฟอฟอ
ฟอนต์เหรอไม่เอาเมียนเดียว
ฟอนหวาน
เอานี้แล้วกัน เออหาแมว
อุ้ยวิดฟอร์แรง
เฮ้ยผมโดนแพ้แล้ว
แพ้ใครอ่ะ
โอ้ยนิดเดียว
แพ้สตรีท สตรีทแสง ดับเบิลโชจินเหรอ น่าสนใจน่าสนใจ ใส่ไปเลย
อืมมีดูดเลือดมาละสเลเยอร์ กีไม่ได้ใส่เสียดาย
โอ้ยเก่งอะ สตรีทสตรีทแปดโคตรเก่งเลย
สตรีทไฟเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ Street Demon ครับ
<laughs> เฮ้ยออโรล่า
ไม่ได้นะยังไงก็ไม่ได้ไม่ถึงมือพวกเราหรอก ตัวที่พวกเราคิดมันไม่ถึงมือกันหรอก ธนู
มีโชริวเคนไหม
เฮ้ยหรือหรือหรือถึง
เฮ้ยเลียวหน้าก็มีโอ้ว้าว
เอาดิ
เอาแล้วมีคนลังเลมีคนลังเล
งั้นงั้นเอาเลียวนาไปเลย หยิบไปหยิบหยิบหยิบเลียวไป
นี่เวนกูก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่า ใส่เกาะเยอะๆหน่อยจะได้นานา
Top สี่น่าจะโหหืดเหมือนกันนะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ อย่าได้อยู่ได้โอ้ยนิดเดียว โอ้นิดเดียวเอง
แทงผมก็ยิงไม่ไหว มีคนเล่นอันนี้มาวะทำไมมันแบบมันมารัวๆเลยนะ
อนิมาตานี้คนเล่นน้อยนะเฮ้ย
ไม่มีเลยเพื่อน
จริงเหรอ เดี๋ยวร้องไห้
<laughs> เออไม่มีเลย
อยากจะร้องไห้วะ
นั่งงมหาเอ้าใช่แม่งตัวมาบ่อยยัง
อ้าวกูเจอวิกฤตอีกแล้ว เกต
เออ
<laughs> ปอดมันหนาอนิมา คอมแบบไม่รู้เล่นอะไรอนิมา
แต่แพ้ฮัมมี่อะดิสปีดเจ็ดอะ
แล้วเวกกูไปไหนเนี่ย
มันเล่นเวลเก้าแล้วเหรอเร็วจัง
ปกติแล้วห้าขีดหนึ่งขึ้นเก้าเนี่ย ปกตินะ เอามา
โอ้แพ้เลยว่ะ ตัวนี้กูละ
ได้ เล่นได้แค่นี้แหละ
เอ้ยจุกรู
บนโอ้ครับ โอ้ยตัวโคโคบก เล่น โอ้ตึงอ่ะ
บอดี้สามดู
คือ top สี่อ่ะโอกาส
ทำนี่อะไรนะ
top สี่อ่ะได้อยู่นะแต่แบบ หืดเหมือนกันนะ โอ้โหกดอัปเดต โอ้โหจะบ้า ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะ สองดาวให้หน่อยสามดาวให้หน่อยแล้วกันมาทำก็เจอกับนัดอีกแล้วโอ้ย จะบ้า
เออไม่อยากจะชนะก็ได้
โอ้โหยากนะ
เวลยังเหลือเวลยังเหลือเยอะเลยว่ะตังเอาไปสุ่มตัวหมดเลย
นัดแต่นัดที่ชิวอยู่แต่ฉันน่ะไม่ค่อยชิวเท่าไหร่ละ เออ ไปไป
ไม่คิดได้
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยสามพอสามดาวมีภาพแล้ววะ
โอ้ตัวนี้ดาวเดียวแรงมากเลยว่ะ
ออโรรานะ
ไม่น่าจะมาว่าขาด
top สี่ top สี่ เอาใครของใครเนี่ย ถือแท่งเหรอ ขี่กระชากแล้วกัน
ถ้าเราเพียแท็กสลัด
ของเวทไปนั้น
เรา
แรง
เวลของให้เร็วหน้าเลย
ฉันทำอะไรแม่ละตอนนี้ สวยสวย แรงแรงแรง มันแรงได้แค่นี้แหละ โอ้โหซามิล่าสองดาว เฮ้ย โอ้โห แรงอ่ะ เกือบตาย ได้คลิปแล้วได้คลิป
โอ้โหสิงมารัวๆเลยสองตัว
แซกแซก แซกหรือซิง
สิงอ่ะสองตัว
ตัวระเบิดนะ
โอ้โหอย่างถึงเวลสิบว่ะโอ้เองขาดออโรร่าตัวเดียวตาหนึ่งอัน
ได้แล้วเหรอ
ไม่มันต้องหาตาหนึ่งอันกับออโรร่าแต่ซึ่งไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่มันต้องมันต้อง มันต้องใช้ตาและและนัดโลโลหมดตอนแปดพอดี มันเล่นยาก แต่อนิมานี่ confirm เลยว่าเก่งจริง
ต้องหาแซกเอาแซกมาเล่นแทนนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ชนะแล้ว
ไม่บอกอย่างนี้มันแข็งได้ยังวะ
มันเป็นฮามี่อ่ะฮามี่มาเล่นสติเจ็ดอ่ะแล้วมันแรงนะ ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้แล้วตอนเนี้ย ย้ายก่อนย้ายจุด เวกย้ายด้วยโดนแผนแรงๆหน่อย
หรือเล่นมาร์คแมนหรือเปล่าวะ มาร์คแมนมันใช้
โอ้โห อ๋องานหยาบแล้ว
อ่า
แพ้ เออท็อปสี่
เออ
โดนตบ
อยากอยากแก้นะวะไม่รู้จะไหวไหว เนี่ยที่สองกูจะห่างกูแล้วเพื่อน เอ พี
บ้างนะ
เดี๋ยวซื้อมาก่อนแล้วกัน
สติ
วีล่า